คิชฌกูฏเมืองแมน แคว้นลอยพระพุทธบาท ลาลดาษไม้ผล เมืองคนคุณธรรม สวยล้ำน้ำตกกระทิง มิ่งเมืองเหลืองจันทบูร ศูนย์วัฒนธรรมชอง กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏบริหารงานโดย นางสาวพิมพ์วรรณ อินทรังสี ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏ กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏมีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 11 คน แบ่งเป็นข้าราชการจำนวน 2 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน พนักงานราชการจำนวน 7 คน พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 1 คน กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานกศน.ซึ่งกศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏมีการดำเนินงานดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษานอกระบบระดับขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้ที่ขาดโอกาส พลาดโอกาส ได้รับโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยในปีงบประมาณ 2565 มีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน 240 คน กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏได้จัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 เช่น การจัดการเรียนการสอนและการมอบหมายงานให้นักศึกษาผ่านรูปแบบออนไลน์ On Hand On Site รวมถึงดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์การศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ทั้งสองภาคเรียน และจัดกิจกรรมทางด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ ทั้งในรูปแบบออนไลน์ On Hand ซึ่งได้มีการดำเนินการดังนี้ โครงการคุณธรรมจริยธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา โครงการส่งเสริมความรู้ต่อต้านยาเสพติด To be Number One โครงการเสริมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย โครงการอบรมอาสายุวกาชาด กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏ เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และโครงการลูกเสือจิตอาสาอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง อีกทั้งดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาให้สามารถอ่านออกเขียนได้ เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิต แสวงหาความรู้ และสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้เป็นอย่างดีและมีความสุข การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏได้จัดการเรียนรู้เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทั่วไป ได้รับการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการ ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการดำเนินงานดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพได้ดำเนินการตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพระยะสั้น ชั้นเรียนวิชาชีพ และ1อำเภอ1อาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีศักยภาพเพื่อการมีงานทำ ซึ่งได้มีการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการดำรงชีวิตตลอดจนประกอบอาชีพ พึ่งพาตนเองได้ มีความสามารถในการบริหารจัดการชีวิตของตนเองให้สามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เช่น โครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน เช่น โครงการการพัฒนาสังคมและชุมชน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนช่วงโควิด-19 และโครงการอบรมให้ความรู้การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การป้องกันโรคไข้เลือดออก การทำน้ำยากันยุงสมุนไพร การจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคง และมีการบริหารความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเพาะปลูกต้นอ่อนผักบุ้ง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ไว้บริโภคในครัวเรือนในช่วงโควิด-19 โครงการการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล โดยครูกศน.ตำบลได้ดำเนินการขยายเศรษฐกิจดิจิทัลให้แก่ประชาชน โดยจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับผู้สูงอายุตามโครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ตลอดจนได้จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาเขมรให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏได้มีการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยผ่านห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเขาคิชฌกูฏผ่านรูปแบบต่างๆ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในปีงบประมาณ 2565 ห้องสมุดได้มีการให้บริการยืมคืน งดนั่งอ่านที่ห้องสมุด และมีการบริการการอ่านทางรูปแบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ปัจจุบันมีสมาชิกห้องสมุดจำนวน 1,811 คน และมีผู้ใช้บริการตลอดปีงบประมาณ 2565 จำนวน 13,295 คน มีการจัดโครงการดังนี้ โครงการเสริมสร้างการเรียนรู้สู่การอ่านร่วมกับภาคีเครือข่ายประจำปี 2565 โครงการพัฒนาห้องสมุด 3D ก้าวสู่ดิจิทัลไลบรารี โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเขาคิชฌกูฏ โครงการวันรักการอ่าน 2 เมษายน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทย โครงการวันสุนทรภู่ รวมพลังต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2565 และโครงการวันภาษาไทยแห่งชาติ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี 2565 รางวัลที่น่าภาคภูมิใจประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏได้รับรางวัลผู้ประสบความสำเร็จจากการอบรมโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การประกวดจัดทำโครงการจิตอาสาต้นแบบของสำนักงานกศน.ระดับสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มเบญจบูรพา ประจำปี 2565 จากสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มเบญจบูรพา